มีความสุขจนล้นออกปากมันเป็นแบบนี้นี่เอง ปีนี้พิเศษกว่าปีไหนๆ เพราะว่ามีหวานใจเป็นของขวัญวันเกิด นับวันดีกรีความหวานของคู่รักนางเอกสาวเบลล่าราณีกับหนุ่มวิลชวิณเจียรวนนท์ก็ไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆ พอล่าสุดก็ได้มีภาพพาฟิน ที่ฝ่ายชายนั้นคอยประคับประคองดูแลสาวเบลไม่ห่างตัว โมเมนต์หวานละมุนที่ริมทะเลเป็นรักเรียบง่ายแต่ธรรมชาติมาก ทั้งเปิดประตูแล้วก็คอยเดินประคอง เรียกได้ว่าฝ่ายชายนั้นดูแลดีไม่ห่างเลย ต้องบอกว่าจากวันแรกที่เปิดตัวหวานยังไง ปัจจุบันก็หวานมากขึ้น แถมยังเพิ่มความน่ารักเข้าไปอีก เพราะว่าทริปนี้เป็นการเจอกันระหว่างเบลล่ากับครอบครัวของหนุ่มวิลชวิณ แถมบ้านฝ่ายชายก็น่ารักแล้วก็เอ็นดูสาวเบลสุด มีครอบครัวไฟเขียวขนาดนี้ รักครั้งใหม่ที่คู่ควรของแท้ ทั้งหล่อทั้งรวย ทุกคนก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่แหละคือคุณค่าที่เบลควรได้รับ แถมวันเกิดปีนี้ก็พิเศษกว่าทุกปีที่ผ่านมา เพราะว่ามีคนพิเศษอยู่ด้วย ส่วนของขวัญที่ได้จากหวานใจหนุ่มนั่นก็คือของขวัญที่เกี่ยวกับสุขภาพ take care กว่านี้ก็คงจะไม่มีอีกแล้ว
มีค่ะก็มีก็เป็นแบบเหมือนของขวัญเขาเรียกว่าอะไรเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นว่าเราเหมือนทำงานเยอะอะไรอย่างงี้เขาก็จะห่วงสุขภาพ
ทั้ง Lucky in Game and Lucky in Love สุด ความหวานพุ่งทวีคูณทุกวันจริงๆ ไม่ต้องไปทำอะไรมากกว่านี้ก็ happy แค่วิลชวิณเขาเป็นแบบนี้ก็โอเคแล้ว
ไม่ต้องทำอะไรก็ happy แหละแค่เขาเป็นเขาอย่างงี้ไงก็โอเคแล้ว
นอกจากเวลายิ้มที่ล้นออกมาแล้ว ทุกครั้งที่ให้สัมภาษณ์กับพี่ๆนักข่าวเรื่องหวานใจ ก็มีอาการยิ้มออกนอกหน้า เป็นการบ่งบอกแล้วว่าเจ้าตัวนั้นมีความสุขสุดๆ แถมสาวเบลก็ยังดูมีน้ำมีนวลสวยออร่าเปล่งปลั่ง เวลาที่ทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกัน ก็มักจะมีโมเมนต์หวานไม่ขาด เที่ยวด้วยกันทีไรก็มักจะมีภาพความหวานมาเสิร์ฟด้วยกันเสมอ ช็อตที่สาวเบลโพสต์ภาพคู่สุดหวานกับฝ่ายชายด้วยตัวเองเป็นครั้งแรก ช็อตจังหวะที่ถอดเสื้อหรูปูให้นั่ง แถมคำพูดของวิลชวิณที่ยิ่งฟังก็ยิ่งเขิน เพราะตอนที่ฝ่ายชายถอดเสื้อแบรนด์หรูมารองนั่ง จริงๆแล้วสาวเบลก็ได้ปฏิเสธเพราะว่ากลัวเปื้อน แต่อีกฝ่ายนั่นกลับบอกว่าไม่เป็นไร เพราะว่ามันซักได้
เบลก็บอกเอ้ยเดี๋ยวมันเลอะบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซักได้
หรืออย่างในทริปเที่ยวแก๊งกับเพื่อนๆ มีแม่ปราณีร่วมทริปไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกัน ก็มีแต่ความน่ารักเต็มไปหมด จังหวะของเบลที่เดินควงแขนหวานใจ โดยที่มืออีกข้างก็ไม่ลืมที่จะจับคุณแม่เดินไปด้วยกัน ตอนนี้ก็มีความสุขมากกว่าเดิม ทุกอย่างเป็นไปตามภาพ เห็นเบลมีความสุขแฟนคลับก็มีความสุขตามไปด้วย เป็นการ grand opening ที่คู่เขาเราเขินแทน หลังจากที่เลื่อนสถานะความสัมพันธ์จากเพื่อนเลื่อนเป็นแฟน ชัดเจนแบบไม่มีอะไรต้องเดาอีกต่อไป มีแต่ความน่ารักความห่วงใยให้กันและกัน ขอบคุณทุกแรง support ที่สนับสนุน จากพรหมลิขิตที่บังเอิญเจอกันบนเครื่องบิน สู่คู่รักที่พ่วงตำแหน่งคู่หวานแห่งปีอีกด้วย